สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้KORAPI Channel ได้นำต้นไม้มงคลสวยๆ ความหมายดีๆ เสริมสิริมงคลแก่ผู้ปลูก มาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นต้นไม้มงคลอะไรนั้น ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะต้นทองอุไร ต้นไม้ดอกสวยดั่งทองคำ ปลูกง่ายตายยาก ปลูกไว้ที่บ้าน ร่ำรวย เสริมดวงชะตา ต้นทองอุไร มีถิ่นกำเนิดมาจากแถบอเมริกาใต้ ประเทศเม็กซิโก และหมู่เกาะอินเดียตะวันตก จากนั้นได้แพร่กระจายพันธุ์ปลูกในเขตร้อนไปทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วย ที่มีผู้นำเข้ามาปลูกประดับตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ในเมืองไทยต้นทองอุไรมีมากมายหลายชื่อ ในบางพื้นที่เรียกว่า พวงอุไร ดอกละคร หรือดอกสร้อยทอง ต้นทองอุไร หรือดอกสร้อยทอง เป็นหนึ่งในต้นไม้มงคล ควรปลูกไว้ที่บ้าน ลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก สูง 2-4 เมตร ลำต้นเล็ก แผ่กิ่งด้านบน เป็นพุ่มกลม โปร่ง ใบประกอบขนนก มีใบย่อยที่ปลายสุด สีเขียวอ่อน ขอบใบย่อยหยิก เป็นฟันเลื่อย ผิวสัมผัสละเอียด ลำต้นสีน้ำตาลนวลตลอดทั้งต้น ก้านใบช่อดอกอ่อนเป็นสีเขียว ดอกของต้นทองอุไรจะเป็นดอกสีเหลืองสด มีรูปลักษณะคล้ายระฆัง แตร หรือทำเป็ด ออกดอกเป็นช่อตามปลายกิ่ง ดอกดกมาก กลีบดอกออกติดกันเป็นรูปกรวย เวลามีดอกดกและดอกบานพร้อมกันทั้งต้น จะดูสวยงามมากเลยค่ะ แล้วดอกที่บานจะสีสวยเหลืองอร่ามเหมือนทองคำ อีกทั้งยังออกดอกตลอดทั้งปี แต่มีข้อควรระวังก็คือ ดอกร่วงง่ายมาก ส่วนผลเป็นฝักแบนยาว 12-14 เซนติเมตร ภายในจะมีเมล็ดรูปแบน 3-5 เมล็ด สามารถนำไปเพาะพันธุ์หรือขยายพันธุ์ได้ค่ะ ในปัจจุบันนิยมปลูกต้นทองอุไร โดยการนำปลูกเป็นกลุ่ม ปลูกริมรั้วเป็นแถว หรือปลูกประดับไว้หน้าบ้าน คนไทยในสมัยโบราณเชื่อกันว่า หากบ้านใดปลูกต้นทองอุไรไว้ ก็เหมือนกับการปลูกทองคำ ทองอุไรจะช่วยเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีเงิน มีทอง ร่ำรวย มั่งคั่ง สมดังชื่อทองอุไร อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าเมื่อดอกออกดกๆนั้น ยิ่งจะช่วยเสริมชะตาวาสนาบารมี มีโชค มีลาภ และมีฐานะร่ำรวยขึ้น นอกจากนั้นยังทำให้ผู้ปลูกและคนในบ้าน มีเกียรติ มีลาภยศสูงขึ้น เป็นที่เชิดหน้าชูตาของวงตระกูล ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่นิยมนำทองอุไรมาปลูก และนำมาใช้บูชาพระด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ต้นทองอุไรยังมีสรรพคุณทางยาสมุนไพร สามารถใช้เป็นยารักษาโรคเบาหวาน และโรคเกี่ยวกับปัญหาทางเดินอาหาร อีกทั้งยังสามารถนำมากินสดๆ เป็นเมี่ยงคำหรือชุบแป้งทอด ร่วมกับดอกไม้อื่นๆได้ด้วยตำแหน่งที่ควรปลูกต้นทองอุไร ควรปลูกในวันพุธ คือวันมงคลของไม้พันธุ์นี้ เพราะมีดีมีเด่นที่นามมงคลของดอก ควรให้หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ปลูก เพื่อให้ได้พลังงานดวงชะตาที่ดีเยี่ยม และควรจะปลูกต้นทองอุไรไว้ทางเหนือของตัวบ้าน จึงจะเอื้อให้อิทธิพลของไม้มงคลนี้ ได้เกื้อหนุนส่งเสริมดวงชะตาของผู้เป็นเจ้าของบ้านดียิ่งยิ่งขึ้น แต่ถ้าทิศเหนือเป็นทิศที่อยู่ด้านหลังของบ้านพอดี และไม่มีพื้นที่ปลูกได้ในบริเวณหลังบ้าน ก็อนุโลมให้ปลูกหน้าบ้านได้เช่นกันค่ะ แต่ให้เฉียงเฉียงค่อนมาทางทิศเหนือไว้เป็นเกณฑ์ ต้นทองอุไรเป็นต้นไม้ที่ชอบแดด ทนฝน เลี้ยงง่ายตายยาก แมลงต่างๆไม่ค่อยรบกวน ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบดินที่มีน้ำขังเป็นเวลานาน ควรปลูกที่ที่เป็นดินดอนไม่เหมาะสำหรับปลูกไว้ในร่ม เพราะจะไม่ค่อยออกดอก พร้อมทั้งควรหมั่นใส่ปุ๋ยอินทรีย์อยู่เสมอ เพื่อที่จะให้ดอกนั้นออกตลอดทั้งปี ทองอุไรขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและการตอนกิ่ง อีกทั้งควรตัดแต่งทรงพุ่มของต้นทองอุไรเป็นประจำ เนื่องจากต้นไม้แตกไปเร็ว ตัดบ่อยก็จะได้พุ่มที่แน่นและเป็นทรง กระตุ้นการออกดอก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน บ้านไหนปลูกไว้หรือยังไม่ปลูก หรือชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็นกันมานะคะ หากช่องของเราผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ อยากดูคลิปต่อไปแน่ๆ รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ